เหตุการณ์นี้ก็น่าตกใจเช่นเดียวกันค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์สามีใหม่ระแวงระแวงว่าภรรยาจะปันใจแอบไปคบกับเพื่อนบ้านรุ่นน้องในจังหวะเห็นเขานั่งอยู่ด้วยกันก็เลยเกิดความหึงหวงโมโหเอาถาดใส่อาหารหมูตีใส่เพื่อนบ้านจนเขาเสียชีวิตตบเมียจนสลบแล้วหอบเอาเสื้อผ้าของเมียไปเผาหน้าบ้านหลังจากนั้นหนีไปตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งก็เลยรีบไปตรวจสอบดูนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอนางรองตำบลทุ่งแสงทองบ้านชุมแสงจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายถูกตีจนเสียชีวิตผู้เสียชีวิตนี่คือนายนนทการสิริโภคารหรือว่าในแบงค์อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะสภาพศพคือโดนของแข็งตีเข้าที่ศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์และคาดว่าไอ้สิ่งที่ตีเข้าไปที่หัวของนายแบงค์มันคือรางปูนสำหรับใส่อาหารหมูเพราะว่ามันมีคราบเลือดกระเด็นติดอยู่ด้วยนอกจากนี้ที่ฝ่าเท้าของผู้ตายมีร่องรอยการถูกมีดฟันแล้วใกล้กับศพเจอเสื้อผ้าถูกเอามากองเผาเอาไว้ที่พื้นคาดการณ์ว่าผู้ก่อเหตุคงจะโมโหเมียทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้านเสร็จแล้วเอาเสื้อผ้าของเมียออกมาเผาทิ้งนอกจากนี้เจอผู้บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะเป็นผู้หญิงชื่อว่าบุปผาโตบางเกียมอายุ สามสิบแปด ปีถูกตีจนสลบนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม คือเด็กหญิงเออายุหกขวบเด็กหญิงเอเป็นลูกติดของคุณบุปผานะคะ เด็กบอกกับตำรวจว่าแม่ของหนูอ่ะกับพี่ข้างบ้านถูกนายสายชนสามีใหม่ของแม่ทำร้ายร่างกายก่อนเกิดเรื่องขึ้นแม่มานั่งคุยกับผู้ตายเพราะว่าบ้านอยู่ติดกันหนูก็นั่งอยู่ด้วยสายชนสามีใหม่ของแม่มาเห็นเกิดปากเสียงทะเลาะกันสายชนไปเอาถาดใส่อาหารหมูที่ทำมาจากปูนตีหัวผู้ตายจนเสียชีวิตแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปจุดไฟเผาแล้วก็ตบแม่จับแม่ทุ่มลงกับพื้นหนูก็ตกใจตะโกนร้องให้คนช่วยหลังจากนั้นสามีใหม่ของแม่เขาก็หนีไปคุณผู้ชมคะในระหว่างที่ตำรวจตรวจเหตุอยู่คุณวีรดาแม่ของผู้ตายค่ะเขาเดินทางมาดูศพ พอเห็นสภาพศพของลูกชายมีบาดแผลฉกรรจ์ที่หัวแล้วถูกไอ้ที่ใส่อาหารหมูฟาดเข้าใส่แม่ของผู้ตายมาถึงร้องไห้เลยค่ะร้องไห้แทบจะเป็นลมทรุดลงไปกับพื้นกู้ภัยต้องช่วยกันประคองอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ดูอาการของคุณแม่ก่อนกันคุณแม่เอาไว้ไม่ให้คุณแม่เข้าไปใกล้ที่เกิดเหตุมากกว่านี้แล้วก็ช่วยกันปลอบใจส่วนคนก่อเหตุเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีทีนี้ล่าสุดตำรวจสภ.นางรองสามารถจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะในสายชนพอจับตัวได้เบื้องต้นเอามาสอบสวนสายชนรับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริงๆค่ะสาเหตุมาจากเรื่องหึงหวงและคับแค้นใจโดยก่อนหน้านี้ผู้ตายพยายามจะแวะเวียนมาหามาเล่นที่บ้านมาตีสนิทกับเมียของผมก็เตือนภรรยาหลายครั้งแล้วนะว่าอย่าจะไปทำอย่าไปทำตัวเกินเลยเดี๋ยวชาวบ้านจะนินทาเอาแต่สุดท้ายสองคนนี้ก็ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมแล้ววันเกิดเรื่องคืออ้างว่าเห็นภรรยาไปนั่งเฝ้าผู้ตายเสพยาบ้าในห้องน้ำพอเข้าไปเห็นเหตุการณ์บวกกับความคับแค้นใจที่มีอยู่ก่อนหน้าก็เลยทะเลาะกัน ฝั่งผู้ตายพยายามสู้จะเอามีดมาทำร้ายผม ผมก็เลยไปคว้าเอาถาดอาหารหมูตีใส่ ไม่คิดว่าจะถึงตาย ลองฟังค่ะ
ครับแต่พอตา ไอ้แบงค์มันเอามีดวิ่งมาฟันผมแล้วผมก็แย่งมีดแต่มันนั่นแหละ ครับ มีมือที่สามมาบุญบายแต่ครอบครัวมันก็ไม่ดีแล้วครับยาวเร็วแล้ว ครับถ้ามันก็ไม่มีเรื่องหรอกครับ
คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้ามายุ่งในขณะที่เรากำลังทำร้ายเมียใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็คงอาจจะไม่มีอะไรเนาะ
ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ก็รบแต่แค่เมียเธอเองครับ
ไม่ได้ตั้งใจทำในแบงค์เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ แต่แบ่งมา ฟันผมก่อน ครับเรื่องของผมด้วยครับ เขาจะทะเลาะกันรบกันก็เรื่องของผมเมียครับ แต่คนอื่นมามาวุ่นวายมันก็ กลายมันเหงาไปเลย
สารภาพนะคะว่าทำไปเพราะความหึงหวง ตำรวจคุมตัวในสายชน แจ้งสองข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย กับทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายและจิตใจ แล้วที่เขาอ้างว่าเห็นว่าผู้ตายที่เป็นเพื่อนบ้านรุ่นน้อง นั่งเสพยาบ้าแล้วเมียไปนั่งเฝ้าก็เลยเกิดความโมโห เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะ ตอนนี้ทางฝั่งเมียเขาเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาล ถ้าอาการดีขึ้นคาดการณ์ว่าตำรวจน่าจะเรียกมาสอบสวนว่ามันตรงกับที่สายชนคนก่อเหตุกล่าวอ้างหรือเปล่า แต่คุณผู้ชมดูวัตถุที่ใช้ในการตีเขาอะนะ ถาดใส่อาหารหมู มันเป็นถาดวัสดุขนาดใหญ่พอฟาดเข้าไปที่ศีรษะอะเลือดไหลหัวแตกเสียชีวิตเลย
อืม นี่เพราะความหึงหวงอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ